โทษทีนะ รถติดมากเลยอะแก รอนานไหม
ไม่นานหรอก ว่าแต่ไปทำอะไรมาเนี่ย ดูออร่าผิดหูผิดตานะ
พอดีว่าไปทำสปามาน่ะ ก็เลยมาช้าหน่อย
ทำสปาที่ไหนอะ ที่หลังพาฉันไปด้วยสิ
ได้สิ นัดวันมาเลย เดี๋ยวพาไป
ขอบใจนะ เออ แล้วแกรู้ข่าวฟีฟ่าปะ
ฟีฟ่าทำไมเหรอ
นี่แกไม่รู้เหรอ ครั้งก่อนที่มันยืมเงินแก มันเอาไปปิดนอกระบบนะ
ฟีฟ่าเป็นหนี้เหรอนี่
ใช่ ก็มันน่ะโง่ ซื้อของให้ผู้หญิง อยากได้อะไรก็ซื้อให้เขาหมด แต่พอเงินหมดนะผู้หญิงก็ทิ้ง
เอ้า แล้วแกไปรู้มาได้ยังไง
ฉันรู้ได้ไงไม่สำคัญหรอก แต่ที่สำคัญนะ แกอย่าไปบอกใครนะ เก็บไว้เป็นความลับด้วยล่ะ
ไง มากันนานยังอ่ะ
สักพักแล้วแหละ นี่แกไปทำอะไรมาดูดีขึ้นนะ
ช่วงนี้ฉันออกกำลังกายนะ แล้ว นี่สั่งของกินกันแล้วเหรอ
ใช่
นายจะเอาอะไรไหม เดี๋ยวฉันให้พนักงานเอาเมนูมาให้นะ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำพอดีน่ะ
ฝากเอาน้ำเปล่าให้คนนึงสิ
ได้ได้
ร้านนี้เครื่องดื่มอร่อยนะ ขนมก็ดีด้วย
อืม โอเค เดี๋ยวฉันรอเมนูก่อน เดี๋ยวค่อยสั่งแล้วกัน
นี่ แกรู้เรื่องฟ้าไหม
เรื่องอะไรเหรอ
นี่แกยังไม่รู้เหรอ ฟ้า โดนนอกใจ พูดแล้วก็สมน้ำหน้า แฟนอะส่งแต่เงินให้ใช้แต่ตัวแฟนอะไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
หวาน ทำไมแกพูดแบบนั้นล่ะ ฟ้าเป็นเพื่อนเรานะ แฟนเขาจะทำอะไรก็ช่าง แต่แกก็ควรพูดให้เกียรติเพื่อนบ้างสิ อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาพูด เราอ่ะ ควรจะเป็นที่ปรึกษา แล้วก็คอยให้กำลังใจเพื่อนนะ
ก็ความจริงอะทำไมจะพูดไม่ได้
อ่ะ น้ำ
ขอบใจนะ แกทำอะไรของแกนะฟ้านี่แกจะบ้าเหรอ แกเทน้ำใส่แก้วฉันทำไม
ก็กรวดน้ำให้แกไง คนแบบแกแค่กินก็คงไม่อิ่มหรอก มันต้องกรวดน้ำแบบนี้
ฉันไม่ทำอะไรให้แก
อย่ามาแสร้งทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย แกฟังนี่
นี่แกไม่รู้เหรอ ฟีฟ่ามันยืมเงินแกครั้งก่อน มันเอามาปิดหนี้นอกระบบ ฟ้า นี่แกแอบอัดเสียงฉันเหรอ เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนกันงั้นเหรอ เพื่อนกันเขาเอาความลับไปบอกคนอื่นแบบนี้เหรอ เพื่อนกันเขาทำแบบนี้เหรอ
นินทาแต่เพื่อน ใครไม่อยู่ที่โต๊ะก็โดนพูดลับหลัง คิดว่าตัวเองดีแค่ไหนกัน ที่ความลับของแก ฉันยังไม่เคยเอาไปพูดให้ใครฟังเลยนะ ฉันไม่น่าเสียเวลาคบคนแบบแกเลย
ต่อหน้าพูดดี ลับหลังก็นินทา คนแบบแกไม่สมควรมีเพื่อนหรอก เชิญแกอยู่คนเดียวไปเถอะ ปะฟีฟ่า